นั่นดิ
โอ้ย เดี๋ยวๆ ปิดตู้ โอ้ย ให้ได้ลุ้นแน่ อ้าว
มาฮอดแล้วตอนเช้า หนองนี่ ใส่ไว้สามหลังครับ เป็นรอบดำหลังหนึ่ง รอบดำหลังหนึ่ง แล้วก็ตุ้ม ตุ้มสองหลัง
ไปค่ะ
ที่เก่าเขา แต่ว่าลงมาบ้านผมมันก็ยังเป็นอยู่
เอาเบิ่งว่ามันสิได้บ่ติ สิได้หรือสิสวด ฮะ
อะหยังล่ะนั่น
อิหยัง
นั่นๆๆ ติดตุ้มอยู่นั่น
ใส่
นั่นดิ
โอ้ย เดี๋ยวๆ ปิดตู้ โอ้ย ให้ได้ลุ้นแน่ อ้าว
โอ้ มีรอยขวดอยู่
หุ่นนั่นไง โอ้ย แล้วบ่ให้ได้ฮอดได้ลุ้นเว้ย โอ้ ปู๊ย สามแต้มค่ะหมู่เจ้าค่ะ
สามแต้มครับ
โอ้ สามแต้ม สามแต้ม
โอ้ บักนี่อ้วน
เหยื่อปลาเข็งเด้อจ้า
สงสัยกินปลาเข็งมาจ้ะ
เออ ขนาดว่าใส่ตัวใหญ่เนาะ เออ มันมันมัน เดี๋ยวล้างก่อนเด้อ เฮาจังเบิ่งพร้อมๆ กัน ว่าแม่กัดซาซาเด้ มือสั่นดัดๆ อยู่วันบ่ได้กินข้าวเว้ย <laughs> เอามาเบิ่ง
สามตัวครับ
นี่จ้ะ สามแต้มค่ะหมู่เจ้าค่ะ ไปเฮา ยามหลังต่อไป มา
ถ้าเป็นใส่น่าจะเป็นตุ้มไม้นะ น่าจะเป็นตุ้มไม้ครับ
หลายอยู่เด้
ได้ฟังดินเนาะ
หลายหม่องอยู่เด้ น้องเอาเจาะนี่หลายหม่องอยู่
ส่วนรอบดำเฮา
เออ เอาเบิ่ง สิยังบ่ คันยังกะ แสดงว่าหมานไผหมานมันเนาะ ใส่ละ ลงทางใดล่ะ ลงทางนี้บ่ เดี๋ยวเด้อ ลุ้นพร้อมกันแน่เฮา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวกี้บ่าวแม็กครับผม เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม
เป็นจังไง คือมิดจีรีบอลแพ้เขาเจ้าแล้วบ่
โอ้
โอ้ย
เนี่ยก็ยังคือเก่าครับ บ่มีหยังมาซุนเลย
โอ้ย
เป็นปลาเข็งซับครับ
รอบแบบนี้มันบ่ค่อยอันนี้ละมั้งพ่อ
เบิดสมัยแล้วบ่จักว่า
เออ
บ้านกบบ้านเฮาก็บ่หลายปานใดอะนะ
หลังสุดท้ายก็ให้ได้งามๆ แน่เด้อ โอ้ย เจ้าก็ได้
หยังแม่งมันก็ต้องเบิ่งอยู่ โอ้ย นี่เด้นางเฮ็ดโคโลอยู่นี่
ฮะ
บ่ต้องลุ้นเลย
ใช่
นั่นสองตัวกบ
เดี๋ยวๆๆ โอ้ย บ่ได้ให้ทะแลนแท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 นเลยตัวนี้
เออ
เนาะ เอาขึ้นมาเบิ่ง โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้กบใหญ่ เฮ็ดองตัว
นึกว่าสิบ่ได้ นึกว่าเขาเจ้าใส่เบิดแล้วเนาะ ปิดไว้ ปิดไว้ มันสิเต้นออก ล็อกซะก่อน โอ้ย พอละใจเสียแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าใส่เบิดแนวห้อย เขาเจ้าใส่บักหลายเนาะ นั่นก็แม่นได้นั่น เห็นบ่นั่น ซี่ได้พ่อนั่น เออ
ห้อยใส่คือกัน
แม่นน่ะก็ห้อยใส่คือกัน ใจเสียท่าแล้ว อ่ะ ซ้ำว่าใส่สามหลังก็พอได้กินเนาะ
แม่น พอได้กินอยู่ สี่ห้าตัวครับ
คันเฮา
กบบ้านข่อยก็บ่หลายอะนะ
คันเฮามีตุ่มมีอันนี้หลายๆ นี่ ก็สิได้หลายตัวอยู่เด้ข่อยว่า
แม่น แต่ว่าหม่องใส่มันหายาก เขายากกันใส่มันหลายเด้
คนใส่หลาย
เออ เฮาก็ใส่ส่ำนี้ละ
ไปใส่ส้นกันลังหม่องกะลักของกันนะ
เดี๋ยวก็ว่าบ่แม็กใส่เบิด
ดับเบิดซุแนววะ
เออ เยียนก็ใส่